สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ ถึงกับตะลึงนะคะ เห็ดออกนะคะ ในป่า หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไผ่ซุงนะคะ แต่มีเห็ดนะคะสี่ดอกนะคะ เห็ดกกอกนะคะ จะออกเหลืองๆจะเหลืองเหลืองเห็ดเห็ดไข่ เห็ดไข่นะคะ ออกในเง่าไม้ไผ่นะคะ เอฟ ซี เห็ดไข่หรือเห็ดอะไรนะคะ แต่ดอกมันก็เป็นสีเหลืองนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นดอกสีเหลืองค่ะเห็ดค่ะ ก็ถึงกับตะลึงนะคะ เห็ดกกอกนะคะ ออกอยู่ในไม้ไผ่ ต้นไม้ไผ่นะคะ อันนี้ต้นไม้ไผ่ริมห้วยบุ่งนะคะ อยู่ริมห้วยบุ่งนะคะจะเอาไปกินได้ไหมนะคะ ยังไม่ย่าก็ยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันยังไม่รู้สอ่าชนิดเห็ดนะคะ ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ มันคือเห็ดอะไรแล้วมันออกอยู่ใต้ไม้ไผ่นะคะเดี๋ยวย่าไปหาดูไปหาดูอีกที่หนึ่งเนาะนะคะไปหาเลาะดูที่หนึ่งอีก ว่ามันจะมีเหมือนกันไหมนะคะอ่ะไปไปดูกัน มีอีกมาอีก ตรงนี้อีกนะคะ เอฟ ซี หน่อไม้โอ้ดอกไม้ไผ่ซุงนะคะ ออกว่า ออกเยอะมากนะคะ หน่อไม้ไผ่ซุงดอกไม้เริ่มออกแล้วนะคะ ที่สี่กอหน่อไม้ก็ใกล้ แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ซุงนะคะ แล้วก็อีกแล้วก็จะเป็นหน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่อร่อยกว่าหน่อไม้ไผ่ซุงนะคะเด่นอันนี้หน่อมันยังไม่ยาวนะ เอฟ ซี ถมไว้ก่อนให้มันออกยาวๆเพราะเขาก็จะมาเอานะคะ อันนี้ก็จะไม่ยาวค่ะ แล้วก็กลับมาอีกเหมือนเดิมนะคะ ไปหาฝั่งโน้นมันไม่มีนะคะ เราก็เลยมาอีกฝั่งนี้นะคะ แต่ย่าไม่กล้าเอานะคะ เพราะว่ากลัวมันเป็นเห็ดพิษนะคะ เพราะว่ามันไม่เคยเห็นนะคะ มันออกในกอไม้ไผ่นะคะ ดอกสีเหลืองๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะ จะมันจะอันนี้ได้ไหมนะคะ กินได้ไหมหรืออะไรยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ เรียบร้อยแล้ว ได้สักตันสักตันอันนี้นะสักตันทั้งเบิดนี่นะจ้อย
ว่าสองตันไปแบบสามพันมาเนี่ย
สอกตัดกว่าบ่
แล้วเกือบสามคือว่าแล้ว
เกือบสามตันบ่เอาอันนั้นเดซ่ะกระต้อยโอ้เดนเอาพออันนั้นพอว่ากายว่าขาย อืมเพื่อได้หลายก็หมู่นี่เจ้าเยอะที่สุด พอว่ากาย โอ้
ได้หลายกูมูมันนุ่ม
ฮะ
ลงแล้วมันนุ่ม
ได้หลายก็
รอมากับก้อย
ได้หลายก็หมู่
ถ้าจะบุกไปชกบุกชกเอาหกไอ้
ที่หนึ่งว่ะ <laughs> เอารถเพื่อนี่พาดล้อใหญ่นี่นะ
เอาลองหัวไว้ไหนหัวไว้ไหน
<laughs> เอาล้อเพื่อรถไปเลยคือเอ็นล้อใหญ่แท้
เอาลองหัวไว้ไหน
โอ้เอ็นล้อมาสิเลยคือล้อใหญ่แท้นั่นน่ะ
พูด
โอ้นะคะรถ
อ่าน
รถที่สี่กอเอาไปเลยแต่จิ๋วเอาขึ้นบ้างดู
เอาจับกัน
<laughs> เอาไปแล้วมาไม่ได้
นี่
<laughs> เอาลองเบิ้ง
ฉันถอยกันขี้หินหม้อมันลงสะกันยั่วเยอะข้อเยอะ
<laughs> โอ้ดัดแปลงมา
ลงจูถอยหลัง
ดัดแปลงมาหนยางบ่ดัดดัดดัดแปลงมาหนยางบ่นี่น่ะ
โอ้
โอ้ล้อใหญ่เลยนะเฮ้ย
ได้เอาเลยแม่
อื
รถแปลกประหลาดบ้านลุงพลมีรถแปลกประหลาดหนึ่งคันนั่นแหละ
ม สี่กอ <laughs> บการเอาเอาล้อมาเลยมาเซอร์เนี่ยล้อรถยนต์บ่โอ้โอ้ตา
ไม่มันมันเจ็บนะมันขับนี่มันยังนางเก็บยางไป
อื
กันแล้วพามาแล้วโอ้ยบอกว่ายกล้อ
ม บ่
ยก
เออบ่
บังไม่เสือยกยางขึ้น
<laughs> อ่ะลุงแต่ก็จะลองแล้วอ่ะลองมือแล้วลุงแต่เอาไปลูก
ว่าบ่เป็นได้ยามมันพายกล้อ
มันเป็นอะไรมันไม่คือคือมันก็ได้คือมันก็ได้สามล้ออยู่เด้มันเลยละยก
ถ้าตัวขี่รถอันเปล่าก็ยังขี่ไปบางบูมันขี่ไว้หรือว่าบางบู
มันที่จังได้ฮะมันขักแล้วครับ นี่มีประหลัดคิกด้วยนี่
<laughs>
อ่า
อันอยู่โซนนะมันสร้างไม่ได้ละ
เออ
แล้วก็มันสร้างไม่ได้แล้วก็เสื้อยางก็เต็มล้อสองร้อยโล
ความคายมันเราคนหินนั่นทุกพลิกมันจะแปลงทางก็มี
แล้วก็ช้อนอีก
เอา เอาอันนั้นบ่
ยูทูบ
เอาอันนั้นบ่ เอาเอากระสอบหรือเอาเพื่อตั้งทางหลังนะ
มีล้อพวงอยู่
ได้โผงมันอยู่
โอ้ ได้ล้อโพงมัน โอ้ อันนี้ล้อโพงมัน
ผู้ผู้ผู้
เออ
เชื่อนี่กะ
โอ้ล้อโพงแล้วก็ดึงไปเลยแล้วก็แกะไปเลย
ขนมล่ะเฮลูกมันกิน
เออเสื้อ
เออ
น้ำ
ปิ้งไก่เสื้อขนม
โอ
เขาน่ะ
้ มันมีล้อ
เพื่อนน้ำ
ลากไป
ก็นั่งอยู่ห่างกัน
ดัดมาขนยางโดยเฉพาะ
จนเดือนนี้ลูกนางเดือนนี้ก็เมียนาง
<laughs>
ทำน้อยๆพอดีลูกเมียเขา
บ่เมียนั่งทางนี้
ฮะ
เมียนั่งทางนี้หันหน้ามาพร้อม
โอ
ดอง้
โอ้
โอ้
เด็ก <laughs>
โอ้ คารมคมคายนะคะ เอ้าบ้าบาดเดซ่ะ อืม สมบัติการยางนะคะ รับซื้อยางจากชาวบ้านแล้วนะคะ ได้แล้ว ค่ะเอ็ดเบนก็กำลัง บัญชีนะคะ จ่าย นะคะ ให้ชาวบ้านนะคะ ที่ละเจ้าละเจ้ามาขายนะคะ ก็เป็นอาชีพ ก็เป็นอาชีพของ ชาวบ้านกกอกนะคะ เพื่อหลังจากทำไร่ ทำนานะคะ ก็นี่แหละอาชีพหลักนะก็คือกรีดยางนะคะ กรีดยาง อ้าว <laughs> แต่จิ๋วจะได้